รายการนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สนับสนุนโดยมาแยกแลกยิ้ม แยกขยะก่อนทิ้ง สร้างรอยยิ้มให้ชุมชน ที่ปั๊มปตท.ทั่วประเทศ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับดิฉันปวีณาสิงห์บูรณา และนี่คือรายการโลก 360 องศาค่ะ คุณผู้ชมคะ โลกทุกวันนี้มีความเจริญก้าวหน้า ดังนั้นเราก็สามารถที่จะผลิตข้าวของต่างๆ ได้มาก เราสามารถที่จะบริโภคได้มากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่ตามมาก็คือว่ามีของเหลือกินเหลือใช้ แล้วก็รวมถึงขยะเนี่ยมากขึ้น แต่ละประเทศก็มีวิธีการที่จัดการแตกต่างกันออกไปนะคะ เวลานี้ดิฉันยืนอยู่ที่เกาะไต้หวัน ที่นี่ก็มีวิธีการที่น่าสนใจเกี่ยวกับการจัดการข้าวของเหลือใช้ แล้วก็กลายเป็นสถานที่ที่น่าท่องเที่ยว ไปติดตามรายละเอียดค่ะ ทุกวันนี้หลายประเทศกำลังพูดถึงแนวคิดการพัฒนาประเทศเวอร์ชัน 4.0 ที่เน้นการขับเคลื่อนประเทศด้วยเทคโนโลยี นวัตกรรม และความคิดสร้างสรรค์ รวมถึงประเทศไทยที่ได้มีการนำเอาโมเดล Thailand 4.0 มาขับเคลื่อนประเทศ เพื่อนำไปสู่เป้าหมายหลัก นั่นคือเรื่องของความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนในอนาคต อันที่จริงแล้วแนวคิดในการพัฒนาประเทศเวอร์ชัน 4.0 นั้น มีความสัมพันธ์และเกี่ยวเนื่องกันในทุกๆภาคส่วนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาคอุตสาหกรรม ภาคการเกษตร และภาคบริการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการบริการด้านการท่องเที่ยว ซึ่งในหลายๆประเทศนั้นก็เริ่มตระหนักนะคะว่าการท่องเที่ยวที่มุ่งเน้นเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวอย่างเดียวนั้น ได้สร้างผลกระทบเป็นอย่างมาก ดังนั้นหลายประเทศจึงหันมาทบทวนรูปแบบการท่องเที่ยวในแบบใหม่ที่ชื่อว่าเวอร์ชัน 4.0 ที่เน้นการสร้างคุณค่าและสร้างความยั่งยืน และหนึ่งในนั้นคือการบริหารจัดการการท่องเที่ยวแบบสร้างสรรค์ หรือ Creative Tourism ซึ่งเป็นการท่องเที่ยวที่เปิดโอกาสให้กับนักท่องเที่ยว ได้เรียนรู้ในเรื่องของศิลปะและวัฒนธรรมของสถานที่นั้นๆ ผ่านประสบการณ์ตรง และเน้นการมีส่วนร่วมกับผู้คนในพื้นที่ และไต้หวันก็เป็นอีกหนึ่งดินแดนค่ะที่ภาครัฐเริ่มให้ความสำคัญต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยว โดยระยะเวลา 2-3 ปีที่ผ่านมานี้นะคะจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติในไต้หวันนั้นมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆค่ะดังนั้นภาครัฐจึงส่งเสริมการท่องเที่ยวในรูปแบบการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เห็นคุณค่าของสถานที่ท่องเที่ยวนั้นๆมากขึ้น ทีมงานโลก360องศาเดินทางมุ่งหน้าไปทางตอนเหนือของกรุงไทเปค่ะ ไปที่เขตที่ชื่อว่ารุ่ยฟาง ซึ่งเป็นที่ตั้งของสถานที่ที่ชื่อว่า Starry Paradise ซึ่งเป็นการจัดงานแสดงศิลปะกลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของเกาะไต้หวันค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะได้กลายเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ที่มีชื่อเสียงในหมู่ของนักท่องเที่ยวต่างชาติและชาวไต้หวันเองด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะนี่คืออีกหนึ่งชิ้นงานศิลป์ที่น่าสนใจเป็นอย่างมากค่ะเกิดขึ้นจากการนำแผ่นซีดีเก่านับล้านล้านแผ่นมาสร้างสรรค์เป็นชิ้นงานชิ้นนี้ขึ้นมาทุกวันนี้คุณผู้ชมสามารถขับรถขึ้นมาที่นี่ได้นะคะใช้เวลาประมาณสัก40นาทีเห็นจะได้จากกรุงไทเปแล้วก็จะมาถึงที่นี่ที่นี่น่าสนใจเป็นอย่างมากค่ะ ที่มาของการสร้างสรรค์งานศิลปะชิ้นนี้นะคะก็คือต้องการให้ทุกคนหันมาใส่ใจกับสิ่งแวดล้อมและส่งเสริมให้มีการนำของที่ไม่ใช้แล้วนำกลับมาใช้ซ้ำได้อีกครั้งหนึ่ง เพื่อช่วยลดปัญหาโลกร้อนและปัญหาสิ่งแวดล้อม หวังเจิ้นเว่ยศิลปินชาวไต้หวันจึงมีความคิดที่จะสร้างสรรค์งานศิลปะขึ้นมาจากขยะ ด้วยการริเริ่มขอรับบริจาคขวดพลาสติกที่ไม่ใช้แล้วจากประชาชนทั่วไปนะคะเป็นจำนวนมากถึง4ล้านขวดด้วยกันค่ะ เพื่อนำไปสร้างผลงานศิลปะ โดยได้รับแรงบันดาลใจจากภาพวาด The Starry Night ของจิตรกรชื่อดังก้องโลก ที่ชื่อว่าวินเซนต์แวนโกะ โดยที่เขาต้องการสร้างงานศิลป์ชิ้นนี้ให้แล้วเสร็จภายในปีค.ศ. 2015 ซึ่งเป็นปีที่ครบรอบ 125 ปีที่แวนโกะเสียชีวิต ในปลายปีค.ศ. 2015 ที่ผ่านมาสวนศิลปะกลางแจ้งได้เปิดบริการให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมงานศิลปะกลางแจ้งแห่งนี้ซึ่งก็ได้รับการตอบรับอย่างดีค่ะ การจัดงานศิลปะของที่นี่นั้นจะมีการปรับเปลี่ยนและหมุนเวียนในแต่ละปี ซึ่งต้องคงแนวคิดเรื่องการนำของเหลือใช้มาสร้างสรรค์เป็นงานศิลป์ และในปีนี้ก็ได้มีการนำแผ่นซีดีเก่าที่ไม่ใช้แล้ว มาสร้างเป็นงานศิลป์ที่สวยงามและน่าสนใจอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปแล้วนี้ละค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงเวลาที่เข้ามาชมงานที่นี่นะคะ
นี่คืออีกหนึ่ง
ต่างช่วงต่างเวลาก็ให้ความรู้สึกของภาพที่แตกต่างกันไปค่ะ
คุณผู้ชมคะ และนี่คืออีกหนึ่งงานศิลป์
เช่นถ้าหากว่าเข้ามาที่นี่ในช่วงกลางวัน ภาพของสวนศิลปะแห่งนี้ก็จะเห็นเป็นดอกไม้และต้นหญ้าที่มีการจัดเรียงให้มีสีตัดกัน แต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมมาในช่วงเวลากลางคืน ก็จะมีการใช้แสงและสีเข้ามาช่วยเสริมให้ภาพนั้นมีมิติมากขึ้น เสมือนกับว่าดวงดาวกระพริบอยู่บนท้องฟ้า คุณผู้ชมคะไม่ไกลจาก Starry Paradise พวกเราก็มาถึงที่นี่ค่ะ ที่นี่คือ Snow Park ต้องบอกว่าเด็กๆชื่นชอบเป็นอย่างมากเลยค่ะ คุณผู้ชมตามมาเลยค่ะ Snow Park หรือเมืองหิมะจำลองเปิดโอกาสให้กับนักท่องเที่ยวได้เข้ามาสัมผัสกับความหนาวเย็นด้วยอุณหภูมิที่ต่ำกว่าจุดเยือกแข็งถึง-10 องศาด้วยกันนะคะ อีกทั้งนักท่องเที่ยวยังได้สัมผัสกับละอองหิมะที่เสมือนว่าอยู่ท่ามกลางหิมะจริงๆอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะที่นี่คือ Snow House หรือว่ามีการจัดแสดงตุ๊กตาหิมะอยู่เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ เป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมจะเข้ามาในนี้ก็ต้องบอกว่าต้องแต่งตัวดีๆนะคะ เพราะว่าข้างในเนี่ย-10 องศาค่ะ นอกจากนี้นักท่องเที่ยวยังสามารถสนุกกับการเล่นสโนว์บอร์ดได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งดิฉันก็ไม่พลาดที่จะลองเล่นค่ะ พี่ไปแล้วนะ แต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ไม่ชอบเล่นเครื่องเล่นหวาดเสียวนะคะ ที่นี่ก็ยังมีมุมสวยๆให้ถ่ายรูปกับตุ๊กตาหิมะอีกด้วยค่ะ แหมคุณผู้ชมคะ อากาศถึงแม้ว่าจะเย็นๆนะคะ เขาก็เอาใจเอาใจค่ะ ไปเอาน้ำผลไม้อุ่นๆในแก้วนี้ให้พวกเราได้ดื่ม น้ำผลไม้นะคะคุณผู้ชม น้ำผลไม้ค่ะ
สนับสนุนโดยกระทรวงพลังงาน
หลังจากชมงานศิลป์ Starry Paradise และสัมผัสกับอากาศที่หนาวเย็นที่สโนว์พาร์คไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาที่พวกเราต้องออกเดินทางไปยังอีกเมืองหนึ่งที่ชื่อว่าเมืองไทจง ซึ่งอยู่ทางตอนกลางของเกาะไต้หวันค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่เมืองไทจง ซึ่งอยู่ตอนกลางๆของเกาะไต้หวัน เมืองนี้เป็นเมืองอุตสาหกรรมควบคู่ไปกับเมืองทางด้านการศึกษา นอกจากนั้นแล้วในอาณาบริเวณแถบนี้นะคะ ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวซึ่งหลายท่านรู้จักกันเป็นอย่างดี รวมถึงรายการโลก 360 องศา ก็เคยเข้าไปถ่ายทำที่นั่น นั่นก็คือซันมูนเลคหรือว่าทะเลสาบสุริยันจันทรา กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งดิฉันพาคุณผู้ชมมายังสถานที่หนึ่งค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าสถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ เมืองไทจงนั้นเป็นเมืองใหญ่อันดับ 3 ของเกาะไต้หวัน รองจากกรุงไทเปและเมืองเกาสง ซึ่งเมืองไทจงนั้นก็เปรียบเสมือนเป็นหัวใจของไต้หวันนะคะ เนื่องจากที่นี่เป็นศูนย์กลางที่เชื่อมเมืองทางตอนเหนือและทางตอนใต้เข้าไว้ด้วยกัน อีกทางที่นี่ก็ยังเป็นศูนย์กลางทางด้านเศรษฐกิจ เป็นแหล่งผลิตจักรยานที่สำคัญของโลก นอกจากนั้นแล้วที่เมืองไทจงนี้นะคะ ยังถือว่าเป็นเมืองทางด้านการศึกษาและวัฒนธรรมอีกด้วยค่ะ เมืองไทจงนั้นเป็นอีกหนึ่งเมืองที่มีความทันสมัย โดยเฉพาะย่านธุรกิจที่ถูกโอบล้อมไปด้วยตึกสูงๆ แต่ก็มีพื้นที่สีเขียวอยู่ใจกลางเมือง ซึ่งเปรียบเสมือนกับปอดเล็กๆ อันบริสุทธิ์ของชาวเมือง จนทำให้เมืองไทจงนั้นได้รับการขนานนามว่าเป็นเมืองแห่งอนาคตของไต้หวันเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ที่เมืองนี้ก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจและสวยงามอีกด้วยค่ะ นั่นก็คือที่หมู่บ้านสายรุ้ง ที่นี่นั้นสร้างขึ้นในปีคศ 1940 ถึงช่วง 1950 ค่ะ เพื่อใช้เป็นบ้านพักชั่วคราวของเหล่าทหารผู้กล้าหาญจากสงคราม และต่อมาที่นี่ก็ได้กลายเป็นบ้านพักถาวรของทหารผ่านศึก แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป ชุมชนแห่งนี้ก็เริ่มแออัดและเสื่อมโทรมลงเรื่อยๆ หลายครอบครัวก็เริ่มที่จะแยกย้ายออกไปตั้งถิ่นฐานที่เมืองอื่นๆ จนทำให้ที่นี่เกือบจะกลายเป็นหมู่บ้านร้างเลยทีเดียวค่ะ ต่อมารัฐบาลเมืองไทจงก็ได้มีนโยบายที่จะรื้อถอนหมู่บ้านแห่งนี้ เพื่อสร้างเป็นอาคารและอพาร์ตเมนต์ที่ทันสมัย แต่คุณผู้ชมคะ ปรากฏว่ามีอดีตทหารวัยคุณปู่คนหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็อายุ 95 ปีแล้วค่ะ เป็นหนึ่งในผู้ที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ ชื่อว่าคุณปู่หวงหยงฟู่ โดยที่คุณปู่นั้นนะคะ ก็ได้ใช้พรสวรรค์ด้านศิลปะและการวาดรูปที่เขามีอยู่ ระบายสีไปทีละบ้านทีละบ้าน เพื่อที่จะช่วยฟื้นฟูหมู่บ้านเก่าๆที่ไร้สีสันแห่งนี้ ให้กลายเป็นบ้านแห่งสีสัน เป็นหมู่บ้านที่มีชีวิตชีวาและมีเสน่ห์ได้อีกครั้งหนึ่ง และนั่นจึงเป็นที่มาของหมู่บ้านที่ชื่อว่า หมู่บ้านสีรุ้งแห่งนี้ละค่ะ จนในที่สุดที่นี่ก็ได้กลายเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม ที่นักท่องเที่ยวต้องมาเยือน เพื่อมาถ่ายรูปสีสันสวยๆ และทักทายกับคุณปู่หวงหยงฟู่
村的样子。
还有这里1200户哦，要不要拆掉了？拆掉我就没留，挖挖挖挖了，哎，保留些衣服，没有挖，不保留，统统拆掉，1200。
แล้วชีวิตทุกวันนี้คุณปู่ทำอะไรอะคะ
ก็爷爷就是最近这段时间都在做什么呢？
我也有挖啊，你看我修，看修，挖那个弄的吧？
嗯，เขาก็บอกว่าวาดทุกวันเลย
你看，
มือยังมีสีอยู่เลยนะคะ
你看，你看，看，你看，你看，看，你看。
เออ ครับผม
คุณปู่ไปเรียนทักษะการวาดภาพมาจากไหนคะ
因为我爸爸教过我小孩，我小孩爸爸教我，我爸爸。
เออครับผม
คุณปู่อยากจะพูดอะไรถึงคนวัยเดียวกันไหมคะ
他这个年纪大了嘛，有人不喜欢动了，我喜欢动了，
嗯
动了身体都好的年轻。有人80 多岁就走了，我95岁都没有走，85的统统走掉了。他不动嘛，他天天睡睡，又动又运动，又不要让。
啊嗯。
แอบถามคุณปู่ค่ะ วัย 95 แล้วนะคะทำไมคุณปู่ยังคึกคักแข็งแรง ท่านบอกว่าเคล็ดลับอยู่ที่ว่าต้องออกกำลังกายค่ะ อย่าปล่อยให้ร่างกายไปเรื่อยๆ ถ้าไปเรื่อยๆเนี่ยชีวิตเราก็จะไม่มีการพัฒนา สงสัยเป็นปรัชญาของโลก 360 องศามั้งคะคุณผู้ชม ชีวิตต้องเดินหน้าและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามที คุณผู้ชมคะ การพูดคุยกับคุณปู่ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะ แต่ดิฉันสัมผัสได้ถึงความมุ่งมั่นของคุณปู่ และหัวใจที่ยิ่งใหญ่ในการต่อสู้เพื่อบ้านของเขา โดยที่คุณปู่นั้นได้ใช้แค่ปลายพู่กัน และจินตนาการในวัยเด็กของเขา แต่งแต้มสีสัน เพื่อให้หมู่บ้านของเขานั้นได้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง คุณผู้ชมคะ ภาพที่วาดนั้นมีทั้งที่บริเวณกำแพง ฝาผนังบ้าน แล้วก็ตามพื้นถนนด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าคุณผู้ชมชอบในการถ่ายภาพ การมาที่นี่จะมีหลายมุม หลายสถานที่หลายภาพหลายสีสันให้คุณผู้ชมได้เลือกถ่ายอย่างจุใจเลยค่ะ หมู่บ้านสายรุ้งเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่เด่นชัดว่า ชาวไต้หวันนั้นมีส่วนร่วมในการพัฒนาเมืองของพวกเขา ด้วยวิธีการสร้างสรรค์งานศิลปะจากสองมือ จนกลายเป็นหมู่บ้านศิลปะชื่อดัง ทำให้เทศบาลไทจงนั้น ต้องยกเลิกคำสั่งการรื้อถอนหมู่บ้านแห่งนี้ พร้อมกับประกาศให้ที่นี่เป็นพื้นที่อนุรักษ์ และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของเมืองไทจง
สนับสนุนโดย Post Today ลึกซึ้งทุกข่าวสาร ตอบทุกด้านของชีวิต ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
หลังจากที่เพลิดเพลินกับการชมงานศิลป์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องกับคุณผู้ชมคะพวกเราก็เริ่มหิวกันแล้วนะคะก็ต้องแวะรับประทานอาหารกันสักหน่อยนึง คุณผู้ชมคะถ้านึกถึงปลายทางที่เป็นสวรรค์ของนักกินแล้วนะคะหลายๆคนก็จะนึกถึงอย่างประเทศจีนฮ่องกงแล้วก็ประเทศญี่ปุ่นแต่ไต้หวันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งในสวรรค์ของนักกินเช่นกันนะคะซึ่งที่นี่ก็มีอาหารให้เลือกหลากหลายแล้วก็มีรสชาติที่อร่อยด้วยค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารจีนแคะ ที่เกาะไต้หวันนั้นมีชาวจีนจากแผ่นดินใหญ่จำนวนมากค่ะอพยพมาตั้งถิ่นฐานที่นี่ซึ่งรวมถึงชาวจีนแคะหรือว่าชาวจีนฮักก้าด้วย ซึ่งพวกเขาก็ไม่ได้มาแค่ตัวเปล่านะคะคุณผู้ชม แต่ยังได้มีการนำเอาวัฒนธรรมอาหารการกินเข้ามาด้วย อาหารจีนแคะนั้นเป็นอาหารจีนที่เน้นเนื้อสัตว์โดยเฉพาะหมูพะโล้ที่นำมาตุ๋นกับเครื่องเทศจนเปื่อยนุ่มแล้วก็มีกลิ่นหอมเสิร์ฟคู่กับผักดองมักจะรับประทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆและถือว่ารสชาติแบบนี้ถูกปากคนไทยด้วยค่ะ อย่างที่ดิฉันได้กล่าวไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะว่าไต้หวันนั้นเป็นสวรรค์ของนักชิมค่ะคุณผู้ชมคะเพราะว่าที่นี่มีอาหารขายตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะและถ้าอยากรู้จักอาหารการกินของชาวไต้หวันให้มากยิ่งขึ้นคุณผู้ชมก็ต้องไปที่ตลาดนัดกลางคืนค่ะเพราะว่าที่นี่นะคะจะเป็นแหล่งรวบรวมของกินอร่อยๆจำนวนมากมายเลยค่ะ คุณผู้ชมคะโลก360องศาเคยนำเสนอเรื่องของอาหารการกินที่ไต้หวันมาแล้ว1ครั้งเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วในครั้งนั้นเนี่ยนะคะเราก็พาคุณผู้ชมไปตระเวนชิมอาหารตาม night market หรือว่าตลาดนัดกลางคืนอยู่หลายแห่งด้วยกันค่ะครั้งนี้ค่ะเราอยู่ที่เมืองเกาสงคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าตลาดนัดที่นี่เนี่ยชาวไต้หวันเขาบอกว่าเป็นหนึ่งในตลาดนัดที่พวกเขาอยากมาเดินที่นี่มีอะไรน่าสนใจมากทีเดียวตามไปเลยค่ะ ตลาดนัดกลางคืนลิ่วเหอใจกลางนครเกาสงถือเป็นตลาดนัดกลางคืนที่มีชื่อเสียงมากที่สุดทางตอนใต้ค่ะซึ่งที่นี่ก็เต็มไปด้วยร้านค้านับสิบๆร้านส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นร้านอาหารขึ้นชื่อประจำท้องถิ่นรวมถึงอาหารพื้นเมืองและขนมทานเล่นอีกมากมายค่ะ กระแสโลกาภิวัตน์นั้นได้ทำให้ไต้หวันเปลี่ยนจากการเป็นผู้ส่งออกสินค้าเกษตร กลายมาเป็นผู้ผลิตและส่งออกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รายใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ทำให้คนหนุ่มสาวที่เคยอาศัยอยู่ในชนบทนั้นละทิ้งวิถีเกษตรเพื่อไปเป็นแรงงานในภาคอุตสาหกรรมตามหัวเมืองใหญ่ๆในขณะเดียวกันกลุ่มผู้สูงอายุก็ยังคงอาศัยอยู่ในชนบทเช่นเดิมและมีจำนวนมากขึ้นด้วย คุณผู้ชมคะกระแสโลกาภิวัตน์ทำให้วัฒนธรรมในบางประเทศนั้นถูกกลืน แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันก็คือเรื่องของการจะต้องรับมือกับสังคมของผู้สูงอายุที่มีมากขึ้นในหลายประเทศสองเรื่องนี้ถ้าหากว่าใครอยากรู้ว่าจะรับมืออย่างไรสามารถมาดูต้นแบบได้ที่นี่นะคะที่เกาะไต้หวัน โลก360องศามาลงพื้นที่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งค่ะ ชื่อว่าหมู่บ้านเจียงซานอยู่ที่เมืองจางอี้ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของเกาะไต้หวัน ในอดีตนั้นเมืองแห่งนี้เป็นอู่ข้าวอู่น้ำเป็นแหล่งเพาะปลูกและเป็นแหล่งเกษตรที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของเกาะไต้หวันเลยทีเดียวนะคะ แต่ทุกวันนี้หมู่บ้านเจียงซานไม่ได้คึกคักอย่างเช่นในอดีตแล้วนะคะจะว่าไปแล้วที่นี่เกือบจะกลายเป็นหมู่บ้านร้างไปเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มีผู้สูงอายุอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ต่อมามีกลุ่มวัยรุ่นไต้หวันที่พวกเขาเรียกตัวเองว่ากลุ่มขับเคลื่อนสังคมได้ริเริ่มโครงการเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวเข้ามามีส่วนร่วมในการเรียนรู้และพัฒนาหมู่บ้านให้มีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้งหนึ่งโดยอาศัยพลังของคนรุ่นใหม่เป็นตัวขับเคลื่อนชุมชนค่ะ พวกเขาหวังว่าโครงการนี้จะมีส่วนช่วยในการผลักดันให้คนรุ่นใหม่นั้นหันมาใส่ใจและอนุรักษ์วิถีดั้งเดิมเอาไว้ค่ะ
One, two, three.
โดยที่นี่นะคะก็เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวมาเรียนรู้วิถีชีวิตแบบเกษตรค่ะ เริ่มตั้งแต่เรียนรู้การปลูกผัก ปลูกข้าวโดยไม่ใช้สารเคมีเรียนรู้การเก็บเกี่ยวด้วยนะคะ ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถเก็บจากต้น
เฮ้ยกินดิบๆเนี่ยนะ
แล้วก็ยืนรับประทานตรงนั้นได้เลยนะคะ มันอร่อยอะค่ะคุณผู้ชมคะเกิดมาก็ไม่เคยกินข้าวโพดดิบๆนะคะเนี่ยตรงนี้เป็นข้าวโพดออร์แกนิกคือปลูกแบบธรรมชาติรสชาติ หวานอร่อยจริงๆแต่เขาบอกว่ามีอีกพันหนึ่ง อร่อยเหมือนกันเราอยากลองดูว่าอีกพันหนึ่งจะอร่อยแบบไหนตามมาเลยนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะการท่องเที่ยวที่หมู่บ้านเจียงซานนั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งโมเดลการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ที่โดดเด่นชัดเจนเลยนะคะเนื่องจากนักท่องเที่ยวมีโอกาสได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและร่วมเรียนรู้กับผู้คนในท้องถิ่นถือเป็นการสร้างจิตสำนึกที่ดีให้กับผู้คนในชุมชนและนักท่องเที่ยว ซึ่งจะกลายเป็นพลังในการสร้างรากฐานการพัฒนาที่ยั่งยืนในอนาคตค่ะ ตัวอย่างที่โลก360องศานำมาเสนอในวันนี้นะคะสะท้อนให้เห็นว่าไต้หวันนั้นได้นำเอาแนวคิดการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์มาปรับใช้ให้เข้ากับบริบทสังคมไต้หวันถึงแม้ว่าไต้หวันนั้นจะมีต้นทุนทางสังคมและวัฒนธรรมที่ไม่ได้โดดเด่นมากนัก เมื่อเอาไปเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างเกาหลีใต้หรือว่าญี่ปุ่น แต่ไต้หวันนั้นก็ใช้ทุนทางความคิดสร้างสรรค์ที่ตนเองมีผสมผสานกับกลยุทธ์ทางการตลาดได้อย่างลงตัว จึงนำไปสู่การพัฒนาการท่องเที่ยวในรูปแบบเชิงสร้างสรรค์หรือ Creative Tourism ที่จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันด้านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวกับประเทศอื่นๆได้ คุณผู้ชมคะเรื่องราวที่นำเสนอในวันนี้เป็นเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์เราเริ่มต้นขึ้นจากเคสที่พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของรีไซเคิลสร้างสรรค์มากลายเป็นชิ้นงานศิลปะที่สวยงามเคสที่ 2 ก็คือเรื่องของการ reuse สถานที่อาคารที่เกือบจะถูกทุบทิ้งไปแล้วนะคะปัจจุบันกลายเป็นชิ้นงานประติมากรรมที่มีความงดงาม 3 ก็คือการรีวิวการทบทวนค่ะทบทวนแนวคิดในการใช้ชีวิตยุคศตวรรษที่ 21 ว่านั่นใช่หนทางที่มีความสุขอย่างยั่งยืนหรือไม่ เขาทำได้เพราะว่าเขาลงมือคิดค่ะแล้วก็เขาทำได้ดีเพราะว่าเขาคิดแล้วก็เขาสร้างสรรค์ได้ดีสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็กลายเป็นต้นทุนที่ดีสำหรับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของเกาะไต้หวันด้วย คนไทยและประเทศไทยสามารถมาดูได้นะคะนี่คืออีกหนึ่งโมเดลที่น่าสนใจค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสัปดาห์หน้าเรายังอยู่ที่นี่ค่ะที่เกาะไต้หวันวันนี้สวัสดีค่ะ ที่นี่คืออีกหนึ่งดินแดนที่มีความหลากหลายค่ะถึงแม้ว่าโดยภาพรวมแล้วหลายคนก็จะรู้สึกว่าที่นี่มีกลิ่นอายของความเป็นจีนควบคู่ไปกับความเป็นญี่ปุ่น สร้างสรรค์รายการโดย Platinum Creation Premium Content Provider